พระแม่ผู้ทรงเป็นอวตารแห่งพระศรีหริลักษมีเจ้า ทรงเป็นเทวีผู้เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ตามความเชื่อโบราณได้ยกย่องสรรเสริญพระแม่ราธาว่าทรงเป็นหลาทินีศักติแห่งพระกฤษณะ หมายถึงศักติผู้ก่อให้เกิดอานันทะหรือความสุขอันสูงสุดในหัวใจแห่งองค์พระกฤษณะโดยเชื่อกันว่าพระกฤษณะทรงเป็นแหล่งรวมอารมณ์แห่งความสุขทั้งปวง ทรงมีพระแม่ราธาเป็นพลังแห่งศักยภาวะ ซึ่งพระกฤษณะทรงสัมผัสกับความสุขที่ทรงมีอยู่มากมายนั้นผ่านพลังแห่งพระแม่ราธา พระแม่ราธาทรงเป็นบุตรีแห่งพระวริศภานุผู้เป็นกษัตริย์ในสายสกุลยาทวะโดยความหมายของพระนามราธา คือความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ช่วงชีวิตในวัยเยาว์ของพระแม่นั้น มหาฤาษีทุรวาสทรงประทานพรให้พระแม่ราธาไว้ว่า อาหารทุกชนิดที่ปรุงโดยพระแม่ราธาจะมีกลิ่นหอมหวานยิ่งกว่าน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ทั้งปวง พระแม่ราธาทรงใช้เวลาร่วมกับพระกฤษณะยังมีความสุขตั้งแต่เด็กจนเติบโตเป็นหนุ่มสาว ทรงเต้นรำร่วมกันในเวลาว่าง และในระหว่างการเต้นรำทรงมอบความรักอันบริสุทธิ์ให้แก่กันและกัน โดยเรียกการเต้นรำนั้นว่า ราสลีลา ในครั้งหนึ่ง พระแม่ราธาทรงเคยตรัสถามถึงเหตุผลที่พระกฤษณะไม่สามารถแต่งงานกับพระองค์ได้ พระกฤษณะจึงทรงตรัสตอบว่าการแต่งงานคือการผูกพันจิตวิญญาณสองดวงเข้าด้วยกัน แต่สำหรับข้ากับเจ้าราธา เราทั้งสองคือจิตวิญญาณดวงเดียวกัน แล้วข้าจะแต่งงานกับจิตวิญญาณของตนเองได้อย่างไร ทว่าในเวลาต่อมาได้มีการบันทึกว่าพระกฤษณะทรงเข้าพิธีแต่งงานกับพระแม่ราธาอย่างเป็นความลับในป่าพานธีรวันใกล้กับเมืองวรุณทาวัน โดยมีพระพรหมธาดาเจ้าเสด็จมาเป็นผู้ประกอบพิธีให้ และยังได้มีการกล่าวสรรเสริญความรักแห่งพระแม่ราธาไว้ว่า ข้าแต่พระกฤษณะ ในคราที่พระองค์ทรงเป่าเศษดินออกจากพระพักตร์แห่งพระแม่ราธา ลมหายใจอันอ่อนโยนจากพระโอษฐ์นั้น ได้ช่วยให้พระแม่ราธา ทรงแจ่มจรัสเหนือเหล่าโคปีทั้งปวง ตามหลักวิชาแห่งวัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย เชื่อว่าการบูชาพระแม่ศรีราธากฤษณะ เป็นการขอพรให้บังเกิดเสน่หาบารมี เหนือคู่แข่งความรัก ให้ได้พบกับความรักที่สมบูรณ์ โดยไม่มีข้อจำกัด ขอพรสุขสมหวังในรัก เรื่องคู่ครอง และพลิกชะตาร้ายให้กลายเป็นดี บทบูชาพระแม่ศรีราธากฤษณะ โอม ศรีหริราธานิยะ กฤษณะ ชยะ สาธุโอม แปดจบ สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เชิญมาสักการะได้ที่วัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย ประดิพัทธ์ ยี่สิบเอ็ด สะพานควาย